นะครับอืมอยู่กับหูนี่ อืม โอ้ย เออออกจนได้
อืม
ยังจะเข้าหูอีก
เข้าแววเนาะอืม
เนาะ
ว้า
อืม
จะได้มาทำไมได้นี่โอ้โหนี่
อืม เนาะ ยังออกเจ้า
เอาคุณพี่มันก็สบายใจเลย
สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย
เมียนาย
อืม
นี่งอน
โอ้สุดยอดวันนี้ใส่หมวกอย่างมาได้
นี่ นี่
หมวกอสองค่ะ
ใส่หมวกไอเวทมา
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวไอ้อึก
ไอเวทไอเวทไอเวท
เออไปลืมลิ้นนี่เนอะ นะครับขอบคุณเพื่อนวัดนะครับเนอะของอุ๋ยเขายังเหลื่อมกองป่าย
เออ
ครับ
อยู่ <laughs> ตีนอ่อนมืออ่อนละมา
ยังเหลือยังเหลือ
วันนี้เอามาใส่กับฟันนะครับที่บ้านเวียงเดิมนะครับเนอะเปิดตัวกันค่ำไปหน่อย นะครับพอดีต่างคนต่างติดธุระเนาะอย่างก้อนกับติดอย่างก็หกสี่เอวกะ
เอา ไป เก็บเข้า
<laughs> เดี๋ยวเขา
ครับผม
เจ้านี่อุ๋ยนี่งานแกนักนะครับไปช่วยเขาเก็บข้าวแหลกเหล้า
โอ้สูงกว่านี่ผมมีแล้วนี่ห้างนี่
<laughs> ที่อื่นบนร้องเพลงแหลกข้าวสารนี่อุ๋ยเก็บข้าวแหลกเหล้า
เข้าแหลกเล่าแหลกแล้วเนี่ย โอ้เฮ้ยโอ้
<laughs> คนละครึ่งมองขึ้นรถคนละครึ่งกับรถ
รถกับตัน
ตีสบายมึงแล้วเงยเดือนนี้ <laughs> ไปลุงศรีนะครับวันนี้ใส่น้อยไปหน่อยเนาะ
น้อย
แต่ไหนก็สาวกว่าหลัง
เราเป้าหลัง
สาวเก้าหลังนะครับอ่าก็มารุ่นกันพอนะครับเนอสั่งจองได้นะครับกับฟันหรือกับฝ้าพา
สกอหลังเอาขอ สิบสองตัวพอละ
<laughs> ลองละเนาะ
เมื่อคืนนี่นะเนาะ
<laughs> เออ
ที่จะรอบนะ
โอเคครับ
โอเค
อ๋อหมดคืน
<laughs>
เมื่อคืนนะ
อืมนะครับ
วันนี้เขาเอ๋นอนแค่อะไร
เนาะ
ครับผม
ก็มีห้างบนหลังหัวลุงศรีว่ะ
เออห้ามนะอ่านิ่งไปไกลๆพอกัน
ลุงศรีว่านอนใกล้เตี้ย ไป
มึงห้ามนอนนี่นะ
นะครับตอนนี้เข้ามันก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันใกล้จะหมดแล้วนะครับเนอะ
วันนี้เขานอนด้วยกันเหนือ
เออมันนอนก็มาได้
นะครับ แถวเวียงเดิมนะครับอำเภอเวียงชัยนะครับเนอะ
มันห้ามนอนด้วยกัน
นะครับ
ปุ่นมึงมานอนกับหมูมัน
แล้วลักษณะการใส่คือ ใส่ตังเดินกับปากหูนะครับ
มันปิดเนี่ยมันต้องแค่นะเนาะ
<laughs> เออแม่นะ
ตามทับนะเดี๋ยวนะ
เออมีปากหูนะครับ
นี่ เริ่มหมับๆแล้วนี่
อืม ต้องหมายโฟมไว้ตัวนะครับเนอะเกือบจะลืมนะครับ
หมายก็ได้
ครับ วันนี้อากาศเย็นนะครับ โอ้หนาวขนาด อืมที่ออกดึกก็ ห่มผ้ากับยุกอะ
แบบนี้หนูของแกนะ
เออหนูพ้นนักเลย ตอนกลางคืน <coughs> สังเกตนะครับดินมันก้อนมีสีดำๆนะครับน้ำนี่สีขาวๆแสดงมันต้อง เคลียร์ดินออกแต่ต้องสีมันดักไปที่ทางเดินมัน นะครับ นี่ โอ้รุ่นจิ๋วอยู่นี่ อ่า อ่า แม่มันออกลุง รุ่นน้อย
เดี๋ยวนะ นี่ไปปักงูบอก
ฮะเออเนาะ อยากงูกินดินก้อนนี่เกี้ย ทั้งโดนใหม่ๆ เออ
ทอดกรอบกันนี่ดูนี่
ทอดกรอบ
เหมาะแน่นทอดนะ
ก้อนเขากำลังทอดนะพวกเนี้ย
อยาก เออ
เออ
ทอดกันนะพี่นะอันแม่มันมาล้ำมาล้ำเงา
เออ ทอดกันพี่นะ
เออ
นี่นะ
คิดน้ำพัด
นะลุกขึ้นก็พอเลยอืม เวลาขึ้นกับฟันนะครับกับแม่แล้วขึ้นขึ้นคอกำ
ขึ้นที่อีเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
เออตั้งแต่แรก นี่นะครับกับฟันนี่สั่งไป
เวลา เวลา ซื้อไปแล้วขึ้นขึ้นที่อีเนี่ยทีนะ
ครับ เออนะครับ
ขึ้นที่อีเนี่ย
ครับ
ขึ้นที่อีแล้วเกาะอี
อ่า
นิ้วเขาเกาะแล้วเขาก้องอีเอา
อ่าเออนี่จะอยู่นะ
เอออยู่ เขาบดีขึ้นที่อีเนอะ
อ่าจะหนีบ
ขึ้นอีอันตรายนะ
ครับ
หนีบหูมือมือถ้ามันรุดแล้วมันหนีบ
ครับ
เมียหูมือ
อืมนี่นะครับ
ได้เลือดเนี่ย
<laughs> อันนี้มือหักมือแตกเลยนะ
เออโอ้โท
นะครับ
ขึ้นว่ะ
ความรุนแรงมันจะธรรมดา นะครับ
แต่ยังอยู่ไหนนี่นะเนาะ
นั่นแหละ
แต่ยังน้อยนะนี่นะ
อืมนี่นะครับ สั่งจองได้นะครับอืม
ได้เลย
ลุงศรีมันก็ทำขายตลอดนะครับ
พร้อมส่ง
ครับปักลักษณะนี้
สั่งได้เลยครับ
อ่ายังสลักนี่ยังตีปะน้อหมิมหมิน
มินมิน
สลักตีก็ข้างนะครับถ้าเราเสียบฝั่งไหนก็เอาไปฝั่งนั่นนะครับนะนี่นะครับ
นี่นี่
เออนะครับ
พยายามจะไปให้มันดัก
อ่า
ให้มันกะที่ดินกะหญ้า
ครับ อืม มันจะข้างเนาะ
ข้างกัน
เออ <laughs> อันนี้ครบ ครบสาย นะครับ นี่ ขนาดสายพานนี่นะปุ๊ด
ว่า
นะครับ อุปกรณ์ต้องเตรียมมาตัวนะครับเนี่ย มันข้างบางทีมันก็ครบได้นะครับถ้ามันแบบติดนี่นะ
ก็ก็
อืม
มันต้องอะไรตัวนะ
อืม แค่มันเสียเวลานะครับ อืม ลั่นมาได้ เตือมันก็มาโดนจังๆนะครับ
มันหันคุณนะเนาะ
อ่า เดี๋ยวสีข้างไว้เสียดใส่
ว้าว
นี่ก็ลองสุดท้ายแล้ว นะครับ อ่าสีเนี่ย
เหมือนติวเนี่ย
อืม
ติวมาเนี่ย
นี่ทางมันเตี้ยวเนาะ
อืม
นี่ก็เป็นหู สีก็ดินวางไว้หน้านะครับถ้ามันออกมันจะเตะดินมันกิ้งออกไป ไปไปยังรอบหน้ายังไม่แก้ตัว
อืม
ไม่ต้องให้อุ้ย ดิน เรา <laughs> สิบกี่นักนัก
ว่า ได้หนึ่ง
เออ
ตั้งนัก
กับฟัน เออ เป็นอย่างก็ อันนี้จะลายหลังนะครับนี่ มันมาติดนะครับมันติดข้างเลขขน
เอาไปเลย
ให้ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับเจ้าของห้าง นะครับ
สิบเอ็ดตัวก่อนนะ
ฮะ
สิบเอ็ดตัว
ตัวเดียว ไหนวะล่ะ
ลูกมัน
ตัวใหญ่อะ
เออ
ใช่จ้ะ
เออ
อี
อย่างอีก
เดี๋ยวมาแล้ว
ไอ้เหี้ยรอบสองก่อน อุ้ยลิ้นแล้วก็เจอสิพี่
ใจเย็นนะ
ตัวนี้
ลิ้นแล้วลิ้นแล้วลิ้นแล้ว
ฮะ ทอด
คนไหนดีดูคลิปนะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ
กุกกรเคยปล่อยมาเนี่ย
เออเออ
ตัวนี้นะ
ฟังเลย
หาว่า
มันเป้าว่าครบ
อืม อืม
ตัวนี้กุกกรเคยปล่อยมาแล้วมันกำลังเนี่ยขดโน้ไหม มันยังหิ้วอยู่ แต่นะ
อืมอ่ะ
เจียอันพอได้นะ
นั่นนักอ่ะ
จะถ้ามันตีห่างรู้จะพอแล้ว
อันนี้เสียดายเนาะ
อืม อืม
เออนี่มัน
มันมาอยู่ เออบอกเขาไปช่วยหากับไป
นี่แหละ
โอ้ไป
ลึกแต่
โอ้ไป
เออช่วงนี้ครับจ้าง
ไปอย่างนี้
รับจ้างเก็บเขาแหลกเรา
กำลังม่วนอยู่
เออ
ครับเมนูเอาเริ่มครับค่ำคืนนี้เอาให้มาแล้วครับเนอ ปลาเป็ดทอด
อันนี้
แต่ที่มีไม่เด็ดกูนี่นะครับวันนี้มาใส่กับฟันนี่ นะครับถ้ามันได้กินหนูเนี่ยเอ
เออ
เออเนาะ
อจะเสียใจ
อันนี้อร่อยสุดนะนี่
ครับแต่คอยที่ตามแล้วกันนะครับหนูเนี่ยเขาจะย่างเมนูอย่างครับ แน่นอน
เออเนาะเนาะ
ครับ อ่า
ปาดเตอะ
อร่อยอร่อยกะ
อืม
ไอ้ก้อนมันปรุงไม่แล้ว
เอ๊ะ
แม่น
ไหน
จางใจแลอยู่
เออมาเอาอันซีอิ๊วขาวอย่างงดกะไอ้
โอ้
กี่แก้วแล้วอุ้ย
ลุงศรี
ฮะ
ในนี่มันอันบอกแล้วว่ามันมีอันไหมนะแต่นะ
แก้ว
อืมนั่นน่ะ
อืม
แต่
อ๋อแมงก็นั่นเหรอวันนั่นเหรอ
ตัวเหลืองนี่
นะครับ
เออบดีเดี๋ยวพอดีละ
แต่แล้ว
เนี่ยลุงศรีลุงศรี
อ่อนอุ้งเตือบุจักมันจะกำ
ลุงศรีพอเนี่ย
อืม
สี่เจ็ดแล้ว
ลุงลุงศรีมาเจือ
อืม
ว่าอันก่อนจับเอ๊ะเด้เพราะว่ามันมันเป็นนั้นแต่
ไม่ใช่แต่เหลือง
แต่พันยังไง
ฮะ
มันมันสายพันธุ์เดียวกันแต่
มันแบบมีไหมครับนี่ครับ
แต่
แต่เนี่ย
โอ้
นี่ครับ
ไปขายได้นะ
ครับนี่ครับพอพอ
แต่มีฟิต
วัน
พอก้น
มีไหม
วันวันตีไอ้เจดเอาใส่มือ
มันด้วยอ่ะ เนี่ย
เอ่อเออนะครับ
ผมไง
ต้องพอจ้างนะครับ
วันตีเขา
ถ้าพอมาจ้าง
ถ้ามันเดือดมันเดือดไปแล้ว
ซอยสามคน
ถ้าพอมาจ้างทุกคนเราอ้อนกำก่อนเออเออเออ
ครับผม
แต่มัน
เนาะ
ได้นะ
อืม
แต่หมอมีปิดแต่เหรอ
ละออนห้ามไปเล่นนะ
เออเออครับแมงประเภทนี้
ครับผม
มันเข้าหูดัง
อันตราย
แต่ลุง
เข้าหู
ครับบางคนแพ้ก็อาจจะ
ศรีครับ แต่นี่
เออนะครับ
มันมามันมีไหมครับ
มัน
ขนาดนักมาก่อนนะตัวนี้
มันมีแต่มันมีแต่เพราะผมวันนั้นผมมาจับ
แต่
เอ๊ะ
แต่จริงๆเนี่ยนะมันบินเนี่ยนะ
ตัดปีกนะก่อน
อุ้ยจิ้มวะ อุ้ยจิ้มวะ
ยิ้มจะได้
ลุกกำนะเน้นกี่รอบอย่างเดียวอย่างอื่นประกับ
เฮ้ยไปอยู่ข้างหลังนะไม่อะ
อัน
มีไม้ทั้งหน้า
อันนี้เขาห้องอัน
หรือขี่ เออ
เอามือแล้วเหรอฮะ
อืม
เดี๋ยวพอ
เอามือตีเสาเนี่ย
พอ
อืมอืม
พอเลยว่ามันมีไม้ครับนี่ครับ
บอกแล้ว
อืม
มีแล้ว
ถ้ามีมันแตงมาแล้วครับ เนี่ย เนี่ย
อืม
เออหาลังกินนี่ว่ะ
อันนี้เป็นตัว ตัวแม่ครับ
จังหาอย่าง
อืม
ชุดยาวมันก็
แต่มันเหมือนมีไม้
อืม
บุรีบุรี
แต่ อันนั้นเมียกุ๊กก็ได้โดนไปแล้ว
อืมหายใจไม่ไม่แล้ว
เออไหนนะไม่เอาตาย
ผักเจ็บ
ไม่ไหวเนี่ย
แล้ว เอออูจะเดินทางมาตัวเอง
คืนนี้คืนนี้สงสัยจะมีเมนูแล้วครับเพราะว่าพ่อครัวแต่ละคน สุดยอด
นี่เลย
ไปเป้านะ
เอาเอาสักหน่อยวะ
เออ
เอาตัวน้อยวะ
อี เอาละ อย่างเดี๋ยวไว้รอรุ่นกัน
เอาไว้พรุ่งนี้เจ้ากัน
ขวายมึงอะ
ให้กัน
ไอ้เหี้ยพี่ก่อนหน่อย
ใจ พออากาศพอเถอะ เหลือ สิบสิบ
สิบอย่าง
สิบเอ็ด
สิบเปอร์เซ็นต์ของที่ผมถึงแล้วค่ะ
สิบเอ็ด ไหว
สิบเอ็ดจะน็อกแล้ว
เออ มา
นอกมาแล้ว
ไอ้ก้อนจะอยู่
อ้าวอย่าไปอีก เดี๋ยวจะไปหาตัวไง
โอ้นี่น้องไงโอ้ยแต่ง
ไปกัน
อี
ตัวโลกันนะ
มันเข็มขัดไปไหนวะ
เอ อมันจะธรรมดานี่
สามร้อยไปสี่ร้อยห้าร้อยก่อนเลย
เอออุ้ยมันมีอย่างแก้มเราเอาเผาแก้มเราเผา
เอาจีนี่เมียนี่
หนังนะหนังนะหนังนะเนี่ย
หนังแต่เนี่ยอุ้ย
เข็มขัด
หนังงูกับหนังควาย
โอ้ยโอ้ย
เอาไอ้บอล
เดี๋ยวนะ
โอ้โ
เอา
เดี๋ยวนะ
เอา
ห
เอาแก้มเล่าเหรออุ้ย
ไอ้
ว่าไม่ได้ว่าควาย
ไอ้ลุงตีต้องขึ้นไปอ่ะ
ไปเอาเกือกอก
ว่า
พอละ
มันไข่ไปมันไข่ไป
พออากาศแล้วมันไปเติมได้อ่ะ
โอ้ได้กะได้กะได้กะแต่งตัวรอกัน
โอ้ผมจะไปเอาเกลือกุ๊กมาได้
อืมเกือกอก อืมเกือกบูดนะครับเกือกอก
อี
นี่ก่อน
โอเคเหรอ
ฮะ เค้กอ่ะ
เออนี่ก่อนเนาะ
นี่ก่อนไปก่อน
เราไม่
เออไปตัวหาเดี๋ยวก่อนตัวยัง
นี่ก่อนไปอ่ะ
โตยมาเลยไอ้
ชูนิ้วเหรอ
เออ
นิ้วไหน
นิ้วนี่ปุ๊ด
นิ้วนี่กู
สามนิ้วได้สามนิ้วได้ สองนิ้วกึ่ง
บ่พิษบ่พิษ
วิทย์เด้อ
เป็นยัง
ไปยาวไป
นิ้วเหมือนเปิ้นเด้อ
ว่า ก็นี่เขาจะใจ
ไปไปกันไปกัน
รอบนี้นะครับรอบเที่ยงคืน
เออของผมผมมีวะนี่
อู้มึงว่ะ
เรื่องสีแต่
ของผมอยู่ไหนของผม
นี่ไอ้ก้อนไหมแม่ไปตัวไอ้ อ่ะมีมีมีไป
เออตรงนี้ว่ะ
มีกะ
บ้า
อย่างก็อุ้ย
เอ็กมาหาไอ้ก้อนครับเถอะ
เออมาเลยมาเลย
ผมถอดหมวกแล้ว
บ้าบอ ดูเออมันจะไหวกันนี่
บอ
บอ
คือมึงแน่เว้ย
อยู่ไหน เดี๋ยวผมกินกำกินเกึ่งกำ
เดี๋ยวเอาเกลือบูดก่อน เกลืออกครับ
นี่จะไหนนี่อุ๋ย
มาเอาห้อง ตายเอา
บ้านยังยังยังบ้า
โอ้
เปิดจะได้บ่
สีนี่รอเลยเพื่อจะได้บา อุ้ยใส่เกลืออกนะเปียรถแน่นชด
ผมว่าได้เห็นใต้เดี๋ยวมันขวมันค่อยๆ
มีทั้งสาระและความบันเทิงนะครับช่องนี้
เกาะรถกันรถก็สวย
มารุ่นกันพอ อันนี้เขาจะมารุ่นหนูก็รุ่นอุ๋ยเดิน
รถเพี้ยนหมดแหละ
เอาเอา โอ้แต่คิวสิกินเหรอ
ตีนควาย ที่ไปตีนเงา
บ่มัน วันนั้นใส่ได้อยู่
ขนาดบ่เลยใส่ เหลือบ่เลยก็ในตีนนะเออ
อืม
ยอม
ตีน
มันใหญ่ไปหมดอะ
เงา ตีนไม่ได้เต้ากัน
เหลือกัน
เท่เกิน
เหลือกันสมองน้อยเดียว
เอาไปบริษัทบอกว่า
ป่า
สมอง
ไปก่อน
ตั้งเนี่ยแล้วเอา
อะไรอันเต้าหัวปูนี่
โอ้ยเอา
อ้าว นึกว่าจะมารุ่นหนูก็รุ่นอีกอึกเฮ้ยอุ๋ยทรง
อืมโอ้ยจะว่าเด้อเรียกตีนไม่ได้ผม
ใส่เกือกอก
ว่าผมได้
อืม
ไม่เข้าอ่ะ
บอมันตีนไม่ได้เต้ากัน
ก็แม่แน่เว้ย
ตีนก็มาเต้ากันมึงก็มาเต้ากันตายแล้วมึง
มา ไปลุย
ไปตัวกันได้กันนี่
อย่าไปอย่าให้เสีย
ไอ้โยกเยก ก้อนอยู่นี่ ก้อนจะกลัวฮะ
ลุงสี
ฮะ
ลุงสีดำหน้าไปเด้อ
โอเค
ดำหน้าปุ๋ยนะ
ไอ้ตะโกน
ปุ๋ยดำหน้านะ
อืม ผมว่ามันจะจุ่มบ่ห่มกันไงวะน่ะลุงไง
ว่า มันออกมันเป็นบัตรเกินแหละ
เอ้ย ใจเร็วๆต้องฟัง เร็วๆ โอ้เจ็ดมีเนาะ มันบ่ออกนะครับ มันจะหนาวแตะลุงเอ้ย สดๆตายแย่แล้วพี่
เดี๋ยวฮอดแล้วผม
ย่างซื่อๆหน่อย สิดน้อง สิดน้อง ให้มาตัวหนาวอยู่ อยู่ห้างหนาว อุ้ย ส่องไฟยังไฟเทค
อยู่ว่าผมไม่ได้
เออไฟใส่
จับมี
อยู่มันร้อนเลย
คนอื่นยังนิ่ง
หัวมันกระลอกกระเล็กลง
ก็เราอะไรอีก โอ้
เนี่ย
โอ้ย แล้วผมส่องไฟยังไฟเทค
จับเอาเนี่ยผมกดแทงในสายแล้ว
เอาไปเอาไป เอามาซื้อโอ้ยอุ้ยอุ้ย อืมอืมเอาเอา
โอ้วะ
เอา เอา
เอาระบาดนี่
เอาเอา ขามันยาวได้เปรียบ
การข้อครับ
ฮะ
เอ้ก่อน
ไหน
การข้อครับมาแล้วนี่ก่อน
อืม
เฮ้ย
เออเออมินิมินิอยู่
ตับกว่าห้าครับ
อยู่
นี่หมอ
พอใหญ่เตื้อ เนี่ยหูนะครับอืม
อืม
อ่านคอสิครับ
ก้านคอครับ
อืม อืมน้อยอยู่เนาะ
ไม่จ้ะ
นี่คือว่าลูกหนู
กำลังอุ่นอยู่
นี่คือว่าลูก
ตายป่ะเนี่ย
ตายแล้ว
ที่ ผมผมก็นึกไปอ่ะนี่ครบมือผมเห็นมั้ย
หาวบอก
โอ้ยโดนแล้วหลายรอบแล้ว
เอา อืม
<laughs> ยอดจับหางนี่แหละ
อืมน้อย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  นะครับตัวนี้น้อยอยู่ ปั้นมันต้องหลุ่น ต้องแมวต้องแมวด้วย
เดี๋ยวจึงได้
อืม ออกดึกหนูนิยมครับเลยหนาวนะครับ
หาเรากิน
รุ่นกับไปยาวๆถึงเจ้าเลยครับอืม <laughs> ขนาดนักอ่ะอืม โอ้ ไอ้หูลงตรง อุ้ยขัดใจลูกสีอย่างเร็วนะ ดังเตี้ยวจัดกว้าง ตีโอแคบ เออเฮ้ยรุ่นคนเลยหมดเลยรุ่นหนู อย่าเอาผมไปตั้งแคบ ฮะหมดเหลือแล้วกัน
มาขึ้น
เอ
เออนั่นว่าแล้ว
อเพ่ก่อน
เฮ้ก็จะมาถึงตัวแล้ว
ไหนลุง เออนี่กะ ของแป้
หนูมีรุ่นนี้แล้วนะ
เออมันพอไงเนาะ เอ๊ะมันรุ่น พวกขวดขวด
รุ่น
แม่มันบอกเลยเนี่ยเนาะ
นมอยู่นี่ แม่นน่ะ
ปลาอันนี้ใหญ่กว่าเด้อ
นี่นะ
รุ่นตอนเจ้า
แม่มันบอกเลย
พอกัน
จับ
จับกำ
ตายหรอ
โอ้โห
ครบเห็นไหม
ขนาดนี้มันบักตายกัน เรื่องหมดโตก็อุ้ย
ไว้ได้สองตัวแล้ว
อืมใส่ นะครับ
บอกแล้วห้าตัวไง ครบ
ลูกสี
เสียไหน
ลูกสีย่างเลี้ยวแล้วย่างตัน ไปขยายไปไปเออ
นั่นดูเกิดละ
เอาฐานอุ้ย อันนี้อิ่มแน่นนะครับ ไปขัดใจหนูสองตัวอยู่ อืม โอ้สบายมาก โอ้ยเฮ้ยเอฟซี มาเจออุ๋ยสักเตือแต่ อืมเอา
เป็นสีฟ้า
เอาเอาเออเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยมีน้ำนะน้ำ
น่าหัวจ้าใช่ตัว
ไปได้องค์ลุงสถานการณ์ มองแต่ละ
แต่เป็นมือจับนี่
มันใจ มันใจได้เอาน้องมาฆ่า
ทรงตัวบดี
อืม เอา นักฟุตบอลนะครับนี่ ปัตตะปัตตะปัตตะ ไม่ก้นของห้องคานู เอาเอา เอาเอาเอามารุ่นกันยาวๆตายก็ตาย อืมเอาเอา เออเฮ้ย พอสมควรนะครับเนาะ มีขมวน มีกระข้านปาก เออมันออกพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
จ้า
หนังสือว่าพรุ่งนี้เช้าเจอกันทั้งเจ้าอ่ะ นะครับหูกูพุดเกือบพืชนี่นะ เออออกเลยเนาะ
เออ
มันเอาโหนดแงบใส่ทั้งตายเหน่ง โอ้ยไปไปพี่ อืมไปว่าทำงาน <coughs> ผูก นะครับตีห้าเจอกันไหม นะครับ พอจะได้คลิปแต่ละคลิปนะครับมาให้ เอฟ ซี ได้โผล่ผมจริงไงนะครับ โอ้ ตายง่ายแล้ว เออปิดประตู
เดินเรื่อง
เออ
เราเดินลงด้วยกันก็ได้เรา
ครับ
ก็โอ้ย
บ่ได้
โอ้ตายแล้ว
อีท
ฮิต
อย่ามาเตยก้นเขา
เออ
โอ้ยก่อน
โอ้โหได้มาสองตัว
เออโอเคอยู่
นี่อะไรก็ได้ห้าตัวกันนะ
ตัวน้อย
เยอะเยอะเยอะ หลังให้
กำลังง่าย รุ่นถ้าเป็นงัวก็ต้องลุกลักเลยปะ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 ต้องเป็นลำเป็นลำเป็นลำเลย
อีทไปอีทไป
อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามนะครับตีห้านะครับเจอทำนอกนะครับ ตอนนี้หกโมงนะ เจ้าวีรับสบายขนาด นะครับ นี่คือกับก่อนนอนในรถ เสียงเบา ยังเบาอยู่นะครับแต่คืนนี้ <laughs> นี่ตอนเจ้านี่หมอกเหมยยังตกนะครับต้องค่อยๆกันนะครับมันจะถึงจะตก นี่มันรุ่นของเจ้าครับ คืนหนึ่งสามตัว ผมปนใหญ่ ออกแต่เลยเนาะ เออออกจนได้
อืม
ยังจะเข้าห้วย
เข้าแววเนาะอืม
เนาะ
ว้า
อืม
จะได้มาก็มาได้นี่โอ้โหนี่
อ๋อ เนาะ ยังออกเจ้า
ออกไปได้หมดเลยก่อนเลยเนาะ
ก็ว่าเนาะ มันจะปิกเข้า อืม นี่
เนี่ย
เนอะนี่ นี่ มันได้ก็อุ่นอยู่
อืม
วนอยู่
ได้เข้าหูอ่ะ
<laughs> ปิ๊กนะครับปิ๊กเนาะ นี่แปลกเหมือนกันนะครับ คืนใส่ไปหมดคืนใจของปะ ได้ไปเจ้านะครับ เสาว่าหากินอย่างเงี้ยนะครับตึกก็ได้ตึกก็ไม่ได้ ตื่นตื่นตื่น ตื่นเก็บของไปจะไปแล้ว ไปแล้วไป มีภารกิจ ลุก เดี๋ยวพูดถึงประมาณสองหลัง แซ่ซื้อพักมาอยาก กินนึ่งหนู <laughs> กุ๊ก มือหนึ่งเอาเมาเหี่ยก่อนนะครับ <laughs> ประมาณหลังสองหลัง ครับ สีเอิญมันละ ไกลห้างเนี่ย <laughs> โอ้โอ้ กูเอว นะครับอืมอยู่กับหูนี่ อืม โอ้ยป้อนใหญ่นะแถวนี้เนาะ
อืม
แอกหนูนี่มันขนสองจันอันนี้นะ
หน่อยเนาะ สองจานกะ
เออ
ไอ้อ่อนน้องหอบนี่นะ
<laughs> เออ
เนาะ
เออ ก็ขอติดตามเมนูนะครับนี่แน่นอนเดี๋ยวกุกก่อน เราบอกห่อนึ่งเขาก็จะนึ่งนะครับ ห่อนึ่งโจ๊ะ ว่ากันนึ่งสมุนไพรครับ ลูกสีบอกงานนี่มีงานมี นี่ครับ ล่างตาแน่ <laughs> ไปล่างตา นั่นนะครับนี่ก็ได้มาแต่คืนนะครับนี่เจ้า วันนี้อาจจะได้น้อยไปน้อยนะครับ ตัวผมพ่อใหญ่ตัวเลย ครับวันนี้ขอบคุณลุงศรีนะครับเด้อ
ครับผม
ตัวใหญ่นี่จ้องนะ
ครับ
เออเดี๋ยวจะให้ก่อนไปเนี่ยกับเข้า เดี๋ยวหนังสือของลุงศรีการนำมันรถ นี่อุยกับแม่ โอ้ขึ้นก่อนจะขึ้น
อันนี้ก่อน เดี๋ยวไปเอานี่
เออครับมันแรงขึ้นอุยไม่เอา นะครับโอเคนะครับขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ชีวิตคนมานอกกับทีมงานนะครับนะกว่าจะได้แต่ละคลิปมันยุ่งขนาดนะครับมดคืนอยู่กัน มาขึ้นกันได้นักมาขึ้นกันน้อยมันเดียวเสียงปลุงบ้านก็ประกาศยังยังยังละนะครับ โอเคนะครับ ว่าใครจะชอบบรรยากาศนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับนี่ตะวันกำลังขึ้นหกโมงไป นะครับเดี๋ยวก็ต้องมีภารกิจ ต่อกันเห็นนะครับเนี่ย มันไม่ค่อยว่างอย่างช่องอื่นเปิ่นนะครับเนอะ เอ้ยในห้องก้อนลูกเนอะ <laughs> ได้เวลาละ อืม ยังตะวันขึ้นนี่แค่น้อยแต่ตะวันตกนี่กาบแก้วพอดี <laughs> หมูอีนะ นะครับโอเคนะครับคลิปหน้าห้องป้ากันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกับช่องชีวิตคนนอกช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับคลิปหน้าห้องป้ากันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ